ครับวันนี้วันที่ 23 พฤศจิกายน 2564 นะครับ วันนี้เรามีโอกาสได้มาเที่ยว
หมู่บ้าน
หมู่บ้านคีรีวงกตจังหวัดอุดรธานีนะครับ
หมู่บ้านส่งเสริมการท่องเที่ยว
ครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่
น้ำตก
น้ำตกนะครับ
เพื่อไปรับประทานอาหารกลางวัน
เป็นอาหารกลางวันนะครับ
แบบพื้นบ้าน
ครับแบบพื้นบ้านนำทีมโดยท่าน คุณพี่ประมวลนะครับ เจ้าพ่อแห่งการท่องเที่ยวแบบธรรมชาติแบบนี้นะครับ
ครับก็มาแต่ละครั้งก็มากับลูกทัวร์คนละคณะ แต่ละคณะก็ลูกทัวร์น่ารักทั้งนั้นเลย ครับคณะทัวร์ครั้งนี้เป็นคณะที่มีสาวๆนักร้องนางเอกหมอลำเยอะแยะนะครับหน้าตาสวยๆกันทั้งนั้นเลยครับ
ครับ
เรามาแต่ละครั้งก็สนุกสนานนะครับถ้าหากว่าท่านใดยังไม่เคยมาก็ขอเชิญนะครับ เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่ง ของหมู่บ้านโอท็อปนวัดวิถีเป็นหมู่บ้านที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวตามนโยบายของรัฐบาล มาแล้วก็มีความสุข
ลูกทัวร์เป็นไงมีความรู้สึกยังไงวันนี้มา
โอ้สนุกมากเลยค่ะ ประทับใจนั่งรถอะไรนะเขาเรียกรถแต๊กแต๊ก
รถอีแต๊ก
รถอีแต๊กนั่งข้างหน้าได้นั่งข้างหลังได้ด้วย แต่ละคันจะบรรทุกได้ประมาณ 9 คนถึง 10 คนค่ะ การเดินทางบรรยากาศ แบบ ขรุขระแต่ว่ามีความสุขนะคะ ความสุขมาก ๆ เย็นชุ่มฉ่ำแมกไม้บรรยากาศนะมีการลุ้นได้ตื่นเต้นว่ารถจะไปยังไงข้ามคลองยังไงนะคะ สนุกมากเลยค่ะ
ใครยังไม่มาก็ขอเชิญนะครับ หมู่บ้านคีรีวงกตอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีนะครับเขาก็มีส่งเสริมการท่องเที่ยว ตลอดปีครับตลอดปี
ดอกไม้ริมทาง
โอเคนะครับ